Name and how old you are.
My name is JonBenét Ramsey, and I'm 5.5.
จอห์นเบอร์เน่หรือว่าจอห์นเบอร์เน่แพทริเซียแรมซี่ซึ่งเธอเกิดในวันที่ 6 สิงหาคมปี 1990 และเสียชีวิตลงในวันที่ 25 ธันวาคมปี 1996 จอห์นเบอร์เน่แพทริเซียแรมซี่เป็นเด็กที่รับฉายาว่าราชินีแห่งความงาม ซึ่งเธอเป็นชาวอเมริกันครับ และเสียชีวิตเมื่ออายุได้ 6 ขวบที่บ้านของครอบครัวเธอ นั่นก็คือบ้านเลขที่ 755 ถนนที่ 15 ในเมืองโบลเดอร์ รัฐโคโลราโด ในวันที่เกิดเหตุพบจดหมายเรียกค่าไถ่ที่เขียนด้วยลายมือในบ้าน ซึ่งพ่อของจอห์นเบอร์เน่เป็นคนพบศพเด็กหญิงในห้องใต้ดินของบ้านครับ แต่ว่าพบหลังจากที่ผ่านไป 7 ชั่วโมง ที่เธอนั้นถูกแจ้งว่าหายตัวไป ในสภาพศพของจอห์นเบอร์เน่นะครับได้รับบาดเจ็บทางกะโหลกศีรษะแตก แต่นั่นไม่ใช่สาเหตุการเสียชีวิตนะครับ เนื่องจากสาเหตุการเสียชีวิตอย่างเป็นทางการของจอห์นเบอร์เน่ก็คือ ภาวะขาดอากาศหายใจ จากการถูกเชือกรัดไว้บริเวณรอบคอ และแน่นอนนะครับว่าเธอนั้นขาดอากาศหายใจ การตายของเธอถูกตัดสินว่าเป็นการฆาตกรรม และคดีนี้ก็ได้รับความสนใจจากสาธารณชน และสื่อทั่วโลกนะครับทำไมสื่อถึงสนใจคดีนี้ เพราะว่าแม่ของจอห์นเบอร์เน่เธอก็คือแพทซี่แรมซี่ครับ เธอเป็นอดีตราชินีแห่งความงาม และเธอก็ส่งต่อตำแหน่งนี้ให้กับลูกของเธอนั่นเองครับที่ได้รับราชินีแห่งความงาม เพราะว่าจอห์นเบอร์เน่ก็เข้าร่วมการประกวดนางงามตั้งแต่วัยเด็กเลยครับ หลายรายการด้วย แล้วก็หลายรายการก็ได้รับมงกุฎแล้วก็สายสะพายแล้วก็ได้รับชัยชนะมานะครับ แต่ว่าณปัจจุบันนี้คดีนี้ถือว่าเป็นคดีเก่าครับ และเป็นคดีที่ยังไม่ได้รับการแก้ไข เรียกได้ว่ายังไม่สามารถหาผู้กระทำความผิดได้นั่นเอง ทีนี้ย้อนกลับไปในเรื่องของจดหมายเรียกค่าไถ่ที่อยู่ในบ้านของครอบครัวแรมซี่จดหมายฉบับนี้นะครับตอนแรกกรมตำรวจโบลเดอร์ได้มีการปักใจเชื่อว่าน่าจะเป็นคนในครอบครัวนะครับที่มีการฆาตกรรม นั่นก็คือการถูกจัดฉากโดยพ่อและแม่ของเธอนั่นเอง เพื่อที่จะตั้งใจปกปิดนะครับการกระทำที่ผิดพลาดไปของพี่ชายของจอห์นเบอร์เน่คือในบ้านนี้มีครอบครัวเนี่ย4คนด้วยกันครับก็คือพ่อและแม่จอห์นเบอร์เน่แล้วก็พี่ชาย ซึ่งในขณะที่จอห์นเบอร์เน่เสียชีวิตเนี่ยพี่ชายอายุได้9ขวบนะครับแต่ตำรวจก็ปัดตกไปครับไม่ใช่ผู้ต้องสงสัย ทีนี้กลายเป็นว่าพ่อแม่ของจอห์นเบอร์เน่ก็ให้สัมภาษณ์กับทางโทรทัศน์หลายครั้งด้วยกัน เพื่อที่จะต่อต้านการสอบสวนของตำรวจนะครับก็ยิ่งทำให้สังคมเนี่ยตรีตราว่าครอบครัวนี้น่าจะ กระทำอะไรบางอย่างเกี่ยวกับลูกสาวของตัวเองเป็นแน่ หรือตั้งใจที่จะพยายามปกปิดอะไรบางอย่าง ปรากฏว่าปี 1999 ครับ มีการแนะนำให้ยื่นฟ้องครอบครัวของแรมซี่ ในข้อหาที่ปล่อยให้เด็กเนี่ยอยู่ในสถานการณ์ที่คุกคาม ซึ่งตอนนั้นก็ทางพ่อและแม่คือจอห์นและแพทซี่ครับก็ถูกกล่าวหาว่าขัดขวางการดำเนินคดีกับเจ้าหน้าที่ตำรวจนะครับ แล้วก็ไม่ให้ความร่วมมืออะไรประมาณนั้น จนปรากฏว่ามีการตรวจพิสูจน์หลักฐานทาง DNA ครับจากเสื้อผ้า กลายเป็นเสื้อผ้าของผู้ชายคนหนึ่งครับที่ไม่ทราบชื่อ แล้วก็ไม่ใช่คนในครอบครัวด้วย และปรากฏว่า DNA ของคนในครอบครัวแต่ละคนครับที่ตอนแรกเนี่ยมองว่าจะเป็นลูกชายคนโตหรือเปล่า หรือจะเป็นพ่อไหมหรืออาจจะเป็นแม่หรือไม่อย่างไร ก็ถูกตัดออกไปเรื่อยๆนะฮะกลายเป็นว่าสุดท้ายอัยการในคดีนี้ ได้มีการส่งจดหมายขอโทษครอบครัวแรมซี่ในปี 2008 โดยประกาศว่าครอบครัวแรมซี่ได้รับการล้างมลทิน คือหลุดจากการถูกต้องสงสัยนะครับจากผลการตรวจ DNA แต่แน่นอนนะครับเรื่องนี้ก็มีคนไม่เห็นด้วยเป็นจำนวนมากอย่างเช่น อดีตหัวหน้าตำรวจโบลเดอร์นั่นก็คือมาร์คแบ็กเนอร์นะครับเขาเป็นคนดูแลคดีนี้ครับและเขาไม่เห็นด้วยกับการยกโทษให้กับครอบครัวแรมซี่ตอนนี้หลายคนน่าจะมีคำถามอยู่ในใจนะครับว่าทำไมการตรวจพิสูจน์ DNA ก็มาแล้วทำไมถึงยังปักใจเชื่อว่าครอบครัวนี้แหละเป็นส่วนสำคัญที่ทำให้จอห์นเบอร์เน่เสียชีวิตนะครับก็เป็นเพราะว่าหลักฐานจาก DNA ที่ระบุว่าเป็นชายคนอื่นที่ไม่ใช่คนในครอบครัวเนี่ยมันเป็นหลักฐานชิ้นเล็กๆที่ตำรวจท่านนี้มองว่าไม่ได้มีความเกี่ยวข้องกับอาชญากรรมที่เกิดขึ้นครั้งนี้เลยหรือถ้าเกิดเป็นชายคนอื่นหรือชายแปลกหน้าหรือใครใดๆก็ตามที่มาทำการฆาตกรรมจอห์นเบอร์เน่ภายในบ้านทำไมตำรวจท่านนี้ถึงมองว่าพ่อและแม่ผิดเพราะเขาก็มองว่าพ่อและแม่ของจอห์นเบอร์เน่นั้นปล่อยปละละเลยในการดูแลลูกนั่นเองนะครับและจากการพาลูกประกวดที่ผ่านมานะครับถึงแม้ว่าจะเป็นช่วงเวลาสั้นๆแต่ก็ทำให้ครอบครัวแรมซี่เนี่ยมั่งคั่งและก็ร่ำรวยมากยิ่งขึ้นด้วยนั่นเองครับและหลังจากนี้ครับแน่นอนว่าการสืบสวนของตำรวจที่มีการเขียนขยายความแล้วก็พุ่งเป้าไปที่ใครใดๆก็ตามหรือว่าสื่อมวลชนที่มีการเขียนข่าวเกี่ยวกับเรื่องนี้ก็กลายเป็นว่าโดนครอบครัวแรมซี่ครับฟ้องหมิ่นประมาทต่อองค์กรสื่อหลายแห่งด้วยกันก็กลายเป็นว่าการสืบสวนของตำรวจก็ทำได้ยากขึ้นด้วยนั่นเองครับ